ลืออีก Snapdragon 8 Gen 4 จะแรงกว่า Gen 3 ถึง 40%คะแนน Multi Core อาจแตะ 9,000 แต้ม Publish 41 นาทีโควอน วันที่ 28 มีนาคม 2023 by มาฟในปีที่ผ่านมา Qualcomm เปิดตัว Snapdragon 8 Gen 2 สร้างความน่าสนใจให้อย่างมากทั้งในเรื่องความแรง และการจัดการพลังงาน ในปีนี้ก็คาดว่า Snapdragon 8 Gen 3 จะทำได้ดีขึ้นไปอีกต่างๆ แต่ล่าสุดก็มีข่าวลือข้ามไปถึง 8 Gen 4 ในปีถัดไปออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยข่าวลือของ Snapdragon 8 Gen 4 เริ่มมาพูดถึงผ่าน Weibo แล้วระบุว่าชิปตัวนี้จะใช้รหัสรุ่นว่า SM 8750 และจะเป็นชิปตัวแรกที่มาพร้อม Qualcomm Navi Core แบบใหม่ ซึ่งจะใช้แบบ2 Cluster 2บวก6 2 x Phoenix i บวก6 x Phoenix M ตามรายงานระบุว่าผลทดสอบ Geekbench 5 ของชิปตัวนี้ออกมาสูงมากได้ Single Core ไปที่ 2,070 คะแนน และ Multi Core สูงถึง 9,100 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งหากเทียบกับของ Snapdragon 8 Gen 3 ที่มีข้อมูลหลุดออกมา Single Core 1,800 Multi Core 6,500 ก็ถือว่าสูงขึ้นราวๆ 40%เลยทีเดียว ถือว่าเป็นข้อมูลของ Snapdragon 8 Gen 4 ที่น่าสนใจจริงๆ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น Snapdragon 8 Gen 3 ที่จะเปิดตัวในปีนี้ก็น่าสนใจไม่ต่างกัน เพราะมีข่าวว่าจะใช้ CPU แบบ4 Cluster 2บวก3บวก2บวก1ซึ่งแรงขึ้นสะใจจาก 8 Gen 2 ของต้นปีนี้แน่นอนครับ เรียกว่าเป็นการอัปเกรดที่ก้าวกระโดดขึ้นมากหากเทียบกันรุ่นต่อรุ่น ส่วนจะจริงเท็จแค่ไหนคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ที่มา Gizmachina